สวัสดีครับครูกับหลานน้อยครับผม
สวัสดีค่ะหนูคนอร่อยค่ะ
มื้อนี้มาพ้อกันครับ เสาร์วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในช่วงโควิดนะครับ มากินข้าวเช้านำกันกับหลานน้อย ข้าวเช้ามื้อนี้หลานน้อยได้กินอะไร ได้กินอันนี้ใส่นมบ่ อิหยังบุซื้อมันแนวอัน อันผสมกับนม มากิน
ขนมค่ะ
ขนม อันนี้มีอ่อมไก่ อ่า แกงผักขี้เหล็กแล้วก็ลาบอีกระปูว่าซั่น เพิ่นเอิ้นว่าลาบแต่ว่าผมคงจะเอิ้นว่าอ๋ออีกระปูนะครับ แม่แม่แม่ใบเตยซื้อมา อันนี้ยายไปซื้อมื้อเช้านี่มั้งยายใบเตย <laughs> ยังอยู่อุดร ต่อไปอีกก่อนนะครับ มือ มือนี้ก็มีมีลูกค้าอยู่ มื้ออื่น มาอีกเจ้าหนึ่ง แล้วก็วันที่หนึ่ง ช่วงยามแลงอีกเจ้าหนึ่ง วันที่สอง กลับเบิ่งก่อนนะครับถ้าได้จังหวะถ้ายังก็ คงจะไป สารคามจัก สองสามมื้อนะครับ มื้อวันหยัง วันอังคารเนาะ วันอังคารที่ ยี่สิบแปด อังคาร พุธพฤหัสศุกร์ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ วันที่หนึ่งวันที่สอง วันเสาร์วันเสาร์ได้ไป สารคาม
ไปด้วย
ไปด้วยอยู่บ่
อือฮึ
ไปอยู่บ่ <laughs> น้ำบูดอีกเด้อ อยากเบิ่งด้วยเตยน้ำบูด วันเสาร์วันอาทิตย์ก็คงจะกลับกลับมาเนาะ เบิ่งก่อน แล้วแต่จังหวะแล้วแต่เหตุการณ์ แค่แม็ก กวนบักม่วง เพิ่งเฮ็ดบักม่วงเพิ่งเฮ็ดยำบักม่วงเพิ่งเฮ็ดหยังไว้ให้กินหลาย เขาก็บ้านเรียบร้อยแล้ว บ้านเขาแล้ว บ่ได้เฮ็ดซอยซ้ำ นี่มัน มีลูกตาลลอยแก้วว่าซั่นเด้วะ บักตาล ของหวานบักตาลเนาะ อืม เอานมอีกบ่ นมใส่อีกบ่เนี่ย
ว่า แกหมดแล้ว
อยู่ในสภาวะ บ้านเมืองบ่ปกติเนาะ เดี๋ยว ก็สิปกติแล้วครับ <laughs> หลานน้อย หลานน้อยเล่นกล้องดีดี
อืมนะ
ยืนขึ้นเบิ่งดูใส่ชุดหยัง ยืนขึ้นเบิ่งเบิ่งดู โอ้ใส่กระโปรงงามเลย สวยใส่ครั้งแรกเลยนี่ เอฟ ซี ซื้อให้ เอฟ ซี ซื้อให้เรา มันตัวใหญ่เป็นบ้านได้ใส่ได้ตอนนี้ก็ได้มันมี
เจ็บขา
สายสายรัด
เจ็บขา
เข็มเข็มขัดรัดไว้
เจ็บขาเจ็บขา
อีกจัก ปีหน้าคงจะพอดีเนาะ คงจะใหญ่ขึ้นมาหากระโปรงได้ เรากินมันเบิด
อิ่ม
โอ้ยบ่บ่ดอกกินมันเบิดเสียดาย คลิปคอมเมนต์บ่ได้เด้อครับ บ่แม่นตั้งเปิดบ่แม่นตั้งบ่เปิดเด้อ ก็ก็ตามกฎของ กฎของ YouTube นะครับผม ก็คือถ้า เกี่ยวกับเด็กน้อยหรือว่ามีเด็กน้อยนะครับ คลิปนี้จะบ่ได้แจ้งเตือนบ่ได้แจ้งเตือนว่าโอ้ปู่กับหลานน้อยอัพคลิปแล้วบ่ได้แจ้งเตือนเนาะครับ แล้วก็คลิปนี้สิคอมเมนต์ใต้คลิปบ่ได้ มันมันต้องเป็นกฎของ YouTube แต่ว่าก็ขอบคุณนะครับที่เพิ่นยังเข้ามา เบิ่งนะครับก็แสดงว่าเป็น เอฟ ซี ของปู่กับหลานน้อยนะครับ เอฟ ซี ของปู่กับหลานน้อยสุคนนะครับ ที่เพิ่น ติดตามเพิ่นก็มา เข้ามาในช่องเบิ่งโอ้ปู่กับหลานน้อยอัพคลิปอิหยังน้อมื้อนี้จังซี่นะครับเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งเนาะขอบคุณหลายๆนะครับ เดี๋ยวคงจะได้ไลฟ์สดอยู่ดอก เบิ่งก่อน อืม คงจะไล่ไล่ไลฟ์สดอยู่นะครับ จะตอบปัญหา ตอบปัญหาแบบสดๆนะครับ แบบสดๆว่าข้องใจหยังอยากถามจังซี่นะครับก็สิตอบปัญหาสดๆครับมื้อละชั่วโมง เอาเป็นเวลาเท่าใดดีเนาะ จักทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งก็โฮมแลงโฮมง่าย หรือจักสองทุ่มกันนะครับ นะครับจักสองทุ่ม มาไลฟ์สดกัน
เฮ ดีชาโตโย เฮดีชาโตโย
เฮ็ดดีสตูดิโอ
อุ้ยอยู่ที่ห้องอาบก็มีด้วย
อืม
นั่งไหนนั่งไหน
<laughs>
นั่งไหนนั่งไหน มีป้ายที่ตัวนี้ไว้ข้างบนนี้ข้างบนนี้ พ่อบอกแม่แม่และใครแล้วก็เรเร อันนี้คือหมายเลขเหรอ
แซ่บครับ แกงขี้เหล็กแซ่บ เป็นมันๆคือยังเขาเจ้าใส่หมักในหมักงา
ศูนย์หนึ่ง
ใส่ในงานำ
ตัว
ในหมักงานี่ คือจังเขาเจ้าอั่นเอามาอันนั้นเนาะครับคนไทยที่เพิ่นค้นคว้า งาดำน้ำมันงาดำ
อืม
ฆ่ามะเร็งได้ น้ำมันงาแล้วก็ เพิ่นผสมกับ ที่เป็น ตระกูลส้มนะครับเป็นหมักนาวหมักเวอร์หมักกูดหมัก ส้มหมักหยังนี่นะครับมามาผสมกับน้ำมันงา ฆ่าไวรัส เอ่อไวรัสมะเร็ง <laughs> อันนี้มีคลิปมีหยัง เป็นทางการนี่ครับ อืมผมจะจุ่ม
ผม
ผมจะจุ่มน้ำ อืม แซ่บดี แกงผักขี้เหล็กแซ่บดี มื้อเที่ยงก็สิกินนี่ล่ะ หาเงินได้หน่อยก็กินตามหน่อย
แต่ละอิ่มละ
อิ่มแล้วไปนี่น้ำน้ำกินอ่ะเอาปิดคลิปเลยดีกว่า
บายบายแล้วอาจุ๊บจุ๊บ
<laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยกมือด้วย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย